Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุดสี่ Z Edition Entry เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบสอง โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ แม็กลายสวยมือแรกไมล์แท้วิ่งอยู่ที่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อย ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนิ่มสุดๆ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้า แอร์แบ็กกุญแจรีโมท เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ สภาพดีสภาพเดิมๆเลยค่ะคันนี้ ประวัติดีฟรีดาวน์ส่ง เจ็ดพัน บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ มีแม็กไลเนอร์พร้อมเลยนะคะ สภาพดีค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะคันนี้ ได้ cab เปิดได้นะคะ สะดวกสบายในการขึ้นลงนะคะ เข้าออกก็สะดวกมากๆเลยค่ะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด รถพร้อมใช้งาน ได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลค่ะ ได้ตัว Z Edition ด้วยนะคะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า at sign เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ